สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ ค่ะในคาบนี้ก็คือเราจะมาเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์หนึ่งนะคะ รหัสวิชาคสองหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบทแรกนะคะก็คือบทที่หนึ่งในเรื่องของจำนวนเต็มนะคะ ดูหัวข้อแรกนะคะก็คือ หนึ่งจุดหนึ่ง จำนวนเต็มนะคะ เรามาดูว่าจำนวนเต็มเนี่ยคืออะไรอ่ะจำนวนเต็มก็คือ จำนวนที่ไม่มีเศษส่วนหรือทศนิยมเป็นส่วนประกอบ หรือที่เราเรียกง่ายๆก็คือจำนวนที่มันไม่ได้เขียนในรูปของเศษส่วนหรือว่าทศนิยมนั่นเองค่ะ ทีนี้จำนวนเต็มเนี่ยมันมีกี่ประเภทก็คือมันมีสามประเภทนะคะ ประกอบด้วยหนึ่งก็คือจำนวนเต็มบวกอ่าได้แก่อะไรบ้างก็คือมีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่มีห้าแล้วก็มีต่อไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ หรือเราจะเรียกจำนวนเต็มบวกอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นจำนวนนับนั่นเองค่ะสองก็คือจำนวนเต็มลบอ่าได้แก่อะไรบ้างก็คือมีลบหนึ่งลบสองลบสามลบสี่ลบห้าแล้วก็มีต่อไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดเหมือนกันค่ะก็คือแค่ให้เราใส่ลบข้างหน้าค่ะก็จะเป็นจำนวนเต็มลบนะคะ อ่าสาม ก็คือจำนวนเต็มศูนย์ก็คือจะได้แก่ศูนย์ตัวเดียวนะคะอ่าทีนี้ถ้าเรานำจำนวนเต็มทั้งสามประเภทนี้มาเขียนบนเส้นจำนวนก็จะได้ดังนี้นะคะจะเห็นว่าจำนวนเต็มศูนย์เนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางของเส้นจำนวนนะคะ อ่าส่วนจำนวนที่มันอยู่ทางขวาของเส้นจำนวนก็จะเป็นจำนวนเต็มบวกและจำนวนที่อยู่ทางซ้ายของเส้นจำนวนก็จะเป็นจำนวนเต็มลบนั่นเองนะคะ อ่าเดี๋ยวต่อไปเรามาดูตัวอย่างนะคะ อ่าตัวอย่างก็คือให้นักเรียนเนี่ยพิจารณาว่าจำนวนที่กำหนดให้เนี่ยจำนวนใดบ้างเป็นจำนวนเต็มนะคะก็คือให้ตอบแค่เป็นกับไม่เป็นเอาเรามาดูทีละข้อกันนะคะก็คือข้อที่หนึ่งก่อนนะคะก็คือลบห้าอ่าลบห้าเนี่ยเป็นจำนวนเต็มไหมคะ เป็นนะคะเพราะว่าลบห้าเนี่ยมันเป็นจำนวนเต็มลบนั่นเองค่ะเราก็ตอบไปเลยค่ะว่าเป็น อ่าเป็นนะคะเป็น ข้อสองนะคะก็คือ หนึ่งจุดสี่สาม นะคะเป็นจำนวนเต็มไหมคะ ไม่เป็นนะคะเพราะว่า หนึ่งจุดสี่สาม เนี่ยมันคือจำนวนที่เขียนในรูปทศนิยมนะคะอ่าข้อนี้ตอบไม่เป็นค่ะไม่เป็น อืมไม่เป็นนะคะ ต่อไป ข้อสามอ่าเดี๋ยวเรามาดูข้อสามกันต่อนะคะก็คือหนึ่งร้อยสิบห้านะคะหนึ่งร้อยสิบห้าเป็นจำนวนเต็มไหมคะเป็นนะคะเพราะว่าเป็นจำนวนเต็มบวกอ่าเป็น อ่าข้อสี่ต่อค่ะสิบห้าส่วนสามอ่าเป็นจำนวนเต็มไหมคะ อ่าเราจะเห็นว่าเนี่ยสิบห้าส่วนสามเนี่ยมันคือจำนวนที่เขียนในรูปของเศษส่วนใช่ไหมคะ เมื่อกี้ตามที่ครูบอกความหมายของ จำนวนเต็มครูบอกว่าจำนวนเต็มก็คือจำนวนที่ไม่มีเศษส่วนเป็นเป็นส่วนประกอบใช่ไหมคะแต่ว่าอันนี้มันเขียนในรูปของเศษส่วน ครูจะบอกว่าเศษส่วนบางเศษส่วนเนี่ยถ้าเกิดว่าเราหารลงตัวเนี่ยมันก็จะเป็นจำนวนเต็มนะคะเหมือนตัวอย่างข้อสี่เนี่ยก็คือสิบห้าส่วนสามเนี่ยเราหารลงตัวไหมคะ เราหารลงตัวนะคะก็คือสิบห้าหารสามเนี่ยมันจะได้ห้าใช่ไหมคะ อ่า หรือถ้าเราตัดทอนใช่ไหมคะก็จะได้สาม หนึ่ง สาม สาม ห้า สิบห้าใช่ไหมคะข้อนี้ข้อสี่ตอบห้าเพราะฉะนั้น ข้อสี่เนี่ยก็คือ เป็นจำนวนเต็มนะคะก็คือตอบเป็น อ่าต่อไปข้อห้าต่อค่ะ สี่จุดศูนย์ อ่าเป็นจำนวนเต็มไหมคะ อ่าถ้าครูอ่าครูถามว่า สี่จุดศูนย์ กับสี่เนี่ยมีค่าเท่ากันไหมคะอ่ามีค่าเท่ากันเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อห้าเนี่ยตอบว่าเป็นจำนวนเต็มค่ะ อืม ต่อไปข้อหกนะคะ ข้อหกก็คือเจ็ดยกกำลังสองอ่าข้อหกเนี่ยก็คือ เป็นจำนวนที่เขียนในรูปของเลขยกกำลังอ่าเจ็ดยกกำลังสองเนี่ย หมายความว่าอย่างไรนักเรียนเราต้องหาก่อนว่าเจ็ดยกกำลังสองเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ อ่าเจ็ดยกกำลังสองก็คือหมายความว่าเจ็ดคูณตัวมันเองเนี่ยสองตัวนะคะ เนี่ยเจ็ดยกกำลังสอง เท่ากับเจ็ดคูณเจ็ดนะคะเจ็ดคูณเจ็ดก็จะเท่ากับอ่าสี่สิบเก้าอ่าข้อนี้ ก็คือสี่สิบเก้าซึ่งสี่สิบเก้าเนี่ยเป็นจำนวนเต็มไหมคะ อ่าเป็นเราก็ตอบว่าเป็นเลยค่ะเป็น อ่าต่อไปข้อสุดท้ายแล้วก็คือข้อเจ็ด สิบสามส่วนสองอ่าเมื่อกี้ครูบอกว่าเศษส่วนบางเศษส่วนเนี่ยถ้าเกิดว่าเราหารลงตัวเนี่ย จะเป็นจำนวนเต็มใช่ไหมคะแล้วสิบสามหารสองเนี่ยเป็นจำนวนเต็มไหมคะ อ่าบางคน อ่าไม่รู้เรามาลองตั้งหารดูนะคะ อ่าก็คือตั้งหารยาวนะคะสิบสาม อาหารสองอ่าสองคูณอะไรได้สิบสามไม่มีใช่ไหมคะ เอาน้อยกว่านั้นก็คือสอง สอง สอง หก สิบสองนะคะ อ่าทีนี้เราลบกัน ลบกันแล้วก็เหลือสามลบสองก็เหลือหนึ่งใช่ไหมคะ อันนี้เหลือศูนย์แล้ว อ่าต่อไปทำยังไงต่อ เราก็ใส่จุดแล้วก็เพิ่มศูนย์ใช่ไหมคะ ดึงศูนย์ลงมาใช่ไหมเอ่ยอ่าทีนี้สองคูณอะไรได้สิบก็คือสองคูณห้าได้สิบแล้วเราก็ลบกัน มันก็จะได้ศูนย์ใช่ไหมคะ ทีนี้ ข้อนี้ สิบสามส่วนสองเราตอบเท่าไหร่คะ ก็คือตอบ หกจุดห้า อ่ะข้อนี้ ตอบ หกจุดห้า แล้ว หกจุดห้า เป็นจำนวนเต็มไหมคะ อ่าไม่เป็นใช่ไหมคะ ข้อนี้ก็เลยตอบไม่เป็น จำนวนเต็มนะคะอ่าทีนี้เรามาสรุปกันนะคะก็คือ อ่าต่อไปนะคะก็คือเรามาสรุปกันนะคะจากที่เราเรียนเมื่อกี้ในหัวข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะก็คือเรื่องจำนวนเต็มอ่าจำนวนเต็มก็คืออะไรคะจำนวนเต็มก็คือจำนวนที่ไม่มีเศษส่วนหรือทศนิยมเป็นส่วนประกอบใช่ไหมคะแต่ที่ครูบอกเมื่อกี้ว่าถ้าเศษส่วนบางเศษส่วนเนี่ยเราสามารถหารลงตัวก็จะเป็นจำนวนเต็มนะคะอ่าทีนี้จำนวนเต็มก็มีสามประเภทด้วยกันก็คือจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มลบแล้วก็จำนวนเต็มศูนย์นั่นเองนะคะ อ่าโอเคค่ะวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ